แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะทางปปช.ได้มีการเปิดบัญชีทรัพย์สินนะคะของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ปรากฏว่ามีคำถามตามกันออกมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะในการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้ของคุณพิธาค่ะที่มีทรัพย์สินทั้งหมดนะคะแปดสิบห้าล้านเนี่ย ปรากฏว่ามีเงินฝากนะคะอยู่ในยี่สิบเจ็ดบัญชีคือ สองแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบห้า บาทนะคะเจ็ดสตางค์ โดยทรัพย์สินนั้นประกอบไปด้วยเงินสดนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทเงินฝากยี่สิบเจ็ดบัญชีนะคะเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท เก้าสิบแปด สตางค์เงินให้กู้ยืมสิบห้าล้านโดยเป็นเงินที่ให้กู้ยืมกับน้องชายนะคะคือคุณภาสินลิ้มเจริญรัตน์ค่ะซึ่งเป็นน้องร่วมพ่อแม่เดียวกันนะคะและวันที่ให้กู้ยืมคือวันที่สิบห้าธันวาคมปีหกสามนอกจากนั้นก็ยังลงเรื่องของที่ดินนะคะเรื่องของโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างและยานพาหนะด้วยก็มีการตั้งคำถามกันออกมากับทรัพย์สินนะคะของคุณพิธาค่ะท่านผู้ชมคะในโลกออนไลน์เขาโอ้โหก็ว่อนกันเลยทีเดียวนะคะกับการตั้งคำถามในเรื่องของทรัพย์สินนี่แหละว่า ยอดเงินฝากยี่สิบเจ็ดบัญชี สองแสนแปดหมื่น บาทเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะต้องมีบัญชีละ หนึ่งหมื่น บาทมีหนี้บัตรเครดิตค้างอยู่ แปดแสน นั่นหมายความว่ายังไง คือหลายคนก็งงนะคะว่าในเมื่อคุณมีเงินสดอยู่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเนี่ย มีเงินสดอยู่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทมีไว้เพื่ออะไร และเงินฝากใน สองแสน กว่าบาทเปิดบัญชีตั้งยี่สิบกว่าบัญชี คิดอะไรนะคะคิดอะไรถึงทำแบบนั้นแล้วเอาเงินมาจากไหนไปให้น้องชายกู้สิบห้าล้านนะคะก็เลยทำให้งงๆกันอยู่ว่าโอ้โหให้น้องชายกู้ตั้งสิบห้าล้านแล้วมีเงินสดอยู่ล้านแปดมีหนี้บัตรเครดิตอยู่ แปดแสน แล้วมีเงินฝากอยู่ สองแสนแปด แต่ฝากเอาไว้นะคะยี่สิบเจ็ดบัญชีมันเกิดอะไรกันขึ้น โดยมีการแจ้งยอดหนี้เงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยกับเจ้าหนี้คล้ายกับเป็น เรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยนะคะ ห้าราย เป็นเงิน แปดแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท ตรงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้งงๆกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น กับการเป็นหนี้คงค้างจากบัตรเครดิตเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนี้บางรายการเนี่ยก็ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยจะเป็นหนี้แค่นั้นเพื่ออะไร และแถมทรัพย์สินนะคะก็ลดลงแบบพรวดพลาดคือเป็นบัญชีที่หลายคนก็มองว่าเออดูมันพิลึกแปลกๆกันอยู่นะนะคะ อ่ะนี่ก็ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะที่กำลังถูกพูดถึงกับการเปิดบัญชีทรัพย์สินของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กันออกมาค่ะไม่เท่านั้นนะคะเมื่อวานนี้ปรากฏว่านะคะปรากฏว่าทางด้านของปปช.เองนะคะก็ได้ให้คุณพิธานั้นมีการแจ้งเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่าไปไปมาๆเนี่ยดูมันจะวุ่นกันไม่น้อยเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยแจ้งทรัพย์สินไม่ครบไม่มีการแจ้งการถือหุ้นในบริษัทพรพนาพลัสซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะในตระกูลลิ้มเจริญรัตน์ค่ะก็เลยทำให้ มีข่าวลงกันเอาไว้ว่ามันจะวุ่นไหมนะคะมันจะวุ่นไหมกับการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของคุณพิธาในครั้งนี้ที่ไม่มีการแจ้งการถือครองหุ้นของบริษัทครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์ต่อปปช.ค่ะ